ครับวันนี้ Night Monkey Channel มารีวิวหุ่นประกอบนะครับ High Grade Gundam นะครับ God Gundam นะครับ เป็นสเกลต่อ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ เราจะลองมาติด GUNPLA ดูกันนะครับ เป็นการสานความฝันวัยเด็ก EP สอง นะครับ unpack กันก่อนนะครับ ก็จะมี part ต่างๆนะครับ มีอยู่ ห้าแผง แล้วก็คู่มือการประกอบนะครับ ตัว God Gundam นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของบันไดนะครับ เด็กๆน่าจะต่อกันง่ายนะครับ เพราะว่าผม เอ่อ ไปดูรีวิวมาแล้ว เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลย
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
ครับหลังจากที่เราใช้เวลาการต่อตัว GUNPLA ตัวแรกของผมไปประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ ผมก็ เอ่อ จะแยกชิ้นส่วนดังนี้นะครับ ก็จะมีหุ่น ตัวหุ่นนะครับ part part ท่อนบนนะครับ แล้วก็แขนซ้าย แขนขวานะครับ แล้วก็ขาสองข้างนะครับ แล้วก็ตัวยานครับผม ที่อยู่ด้านหลังตัวหุ่นตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลย อืม เรียบร้อยครับ หุ่นของผม ตัวแรกเลยนะ สวยไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันนะครับ ก็ โซนหัว หมุนซ้าย หมุนขวาได้นะครับ ก้มเงยได้นิดหน่อย ตัวแขนทั้งสองข้างนะครับ ก็สามารถงอได้ นะครับ งอได้ทั้งสองฝั่งครับ ได้สุดเลย ตัวลำตัวนะครับ เอียงซ้าย เอียงขวาได้ประมาณนี้ครับ ตัวขาครับก็ เท้าสามารถหมุนซ้าย หมุนขวา ขยับขึ้นลงได้ นะครับ หมุนซ้าย หมุนขวา ขยับขึ้นลงได้ นะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ตัวกระโปรงมันก็เปิดได้นิดหน่อยครับ แล้วก็ตัวยานตัวนี้นะครับ เอามาประกอบไป ด้านหลังของหุ่นยนต์นะครับ เสียบเข้าไป เดี๋ยวว่าอย่างนี้นะครับ พับก่อน แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ ก็จะได้หุ่นประมาณนี้ อืม ประมาณนี้นะครับ สามารถขยายปีกได้ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง อ่า เปลี่ยนมือที่เขาให้มากัน นะครับ มือที่เขาให้มาเนี่ย ก็จะมี ตัวพลาสติกสีส้มนะครับ เป็นเหมือนปล่อยพลัง เดี๋ยวผมจะทำ live action ให้ดู นะครับ แล้วก็ ตัวดาบ นะครับ มีสองดาบ มีดาบเล็กกับดาบใหญ่ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันนะครับ อืม เท่ไหม God Gundam ของผม ตัวแรก นะครับ เดี๋ยวเรามาดู live action กันนะครับ